สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาสวัสดีอยู่ข้างน้ำข้างหนองนะครับเด้อ มื้อนี้วันเสาร์เลิกงานไวได้จักหน่อยครับผม ก็เลยพาพี่พาน้องเฮามาเลาะ มาใส่กุ้งเบิ่งครับมื้อนี้ นี่ครับ กุ้ง แนวใส่กุ้งครับ สองอัน สามหลังครับ สามหลัง ว่ามันสิหมานบ่ครับพี่น้อง หลังจากที่อากาศมันเริ่มร้อนแล้วครับ เกาหลีตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ เหยื่อของเฮา ขนมปังนะครับพี่น้อง ขนมปังครับ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็เอาห้ำใส่ จี้ข้าวใส่ละครับ อยู่นี่ข้าวยากเด้อครับผม คันสิเฮ็ดคือบ้านเฮาครับ ผมเฮ็ดแล้วมันบ่ได้ บัดที่ได้มาได้ขนมปัง ได้เหยื่อขนมปังพอได้อยู่ได้กินครับ มื้อนี้ก็เอามาสามอันครับผม ไปนำกันครับ ไปหาหมาย หาหม่องดีๆ ใส่ ไปครับผม ครับ หม่องนี้เป็นป่าหญ้าคือสิมีอยู่เนาะครับพี่น้อง เป็นตาคืออยู่ครับ ได้แล้วหม่องหนึ่งครับ หม่องนี้แหละครับ เดี๋ยวจะดึงเอาหญ้าออก กวดๆ หญ้าออกจักหน่อยครับผม เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆ 5 โมงกว่าๆ ครับพี่น้อง เป็นหนองน้ำเกษตรเพิ่นครับ นี่แหละครับ ที่ว่าเกาหลีเฮ็ดนาบ่ได้ท่าฟ้าท่าฝนละหนองนี่แหละครับผม มันจะมีหนองกักเก็บน้ำอยู่ แล้วก็เป็นคลองปล่อยลงไป ครับ เดี๋ยวติดตามนำกันยาวๆ ไปครับผม ครับผม เรียบร้อยไปหนึ่งหมายครับ เสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งอันครับพี่น้อง นี่ มื้ออื่นเช้ามาลุ้นมายามนำกันครับพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับบาดนี้ พุ้นล่ะครับ หมายต่อไปครับ ปากท่อพุ้นนะครับ ไปครับพี่น้อง นี่ภูเขา ป่าเห็ดครับพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดละโงก เห็ดคือบ้านเฮาล่ะครับผม เดี๋ยวยามเก็บเห็ดสิมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนำกันนะครับ มีแต่ป่าเห็ดทั้งนั้นล่ะครับแถวนี้ เฮ้ย ต้นไม้บ้านเขาเจ้ามีแต่ต้นใหญ่ๆ งามๆ เด้อพี่น้องเด้อ ปลาในก็หลายๆ เด้อครับเด้อ บ่อนี่ แต่บ่มีวิธีเอามันครับ ไปพี่น้องเบิ่งหมายต่อไปครับบัดนี้ ครับผม นี่แหละครับ อีกหมายหนึ่งมันๆ เด้อครับ โอ้ย ง่าไม้ก็หักลงมา ได้บ่น้อ ได้ลุ้นอีกหม่องหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปหลังสุดท้ายครับผม เอาเบิ่งนา เพิ่นไถเตรียมดำแล้วครับ อีกสัก 2-3 มื้อเพิ่นน่าสิเอากล้ามาลงไว้แล้วครับนี่ อุ้ย มาแล้วครับ น่าจะเป็นมื้ออื่นก็ดำแล้วครับนี่ เอากล้ามาลงไว้แล้วครับพี่น้อง นี่ กล้าเพิ่น นี่ลมเย็นเย็นครับพี่น้อง อุ้ย คักขนาดพุ้น ต้นไม้ใบไม้ใบไหวปลิวสวิว บรรยากาศยามแลงๆ ครับ ไปไดน้ออีกอันหนึ่งนี่ ลงนี่อีฮวกจิบ่หลายบ่ เป็นตาคือบ่พี่น้อง ครับผม หลังสุดท้ายครับ ลงหม่องนี้แหละครับ หมายสุดท้ายของเรา เรียบร้อยครับผม ไปครับพี่น้อง บัดนี้ กลับบ้านกลับที่พัก นี่หลุมศพเด้อครับ เขาเจ้ามาฝังไว้นำจั่งซี้ล่ะครับ เกาหลี ฝังไว้นำป่านำภูไปซื่อเลยครับ ครับผมตอนนี้เฮาก็ เสร็จสิ้นภารกิจวางกับดักอีกุ้งครับใส่กุ้งเกาหลี มื้ออื่นเช้าครับมาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานหรือบ่หมาน ครับผม มื้ออื่นเช้ามาลุ้นมาเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับผมสวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง หลังจากมื้อวานนี้เฮามาใส่ดักกุ้งไว้3อันครับ บัดนี้เฮาสิมาเบิ่งครับว่ามันสิหมานหรือบ่หมานครับพี่น้อง มาเบิ่งมาลุ้นไปนำกันเด้อครับเด้อ ที่เป็นตาได้กินได้ก้อยซั่นบ่ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งหลังที่หนึ่งกันครับ นี่ครับอันที่หนึ่ง ชี้ออกก่อนชี้ มาเบิ่งมาลุ้นไปนำกันเด้อครับพี่น้อง โอ้ยฮวกขึ้นหลายแท้เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยพออยู่ได้ก้อยอยู่พี่น้องพอได้ก้อยอยู่ครับผม ไปครับตัวหมายที่สองครับผม ถือบ่ชี้ได้หลายบ่หันลงไปเบิ่งดู ลงไปลงไปเอา ครับผมนี่ โอ้ย โอ้ ปลาพี่น้อง บักอัศจรรย์เลยปลา ขาวน้อยพุ่น คักอันนี้ ไปครับพี่น้องไปหมายที่3ต่อครับบัดนี้ ครับชมธรรมชาติยามเช้าๆพี่น้องผมเอ้ย ยังนกยังกาฮ้อง ป่าเขาลำเนาไพร ไปชีไป มา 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 ไปเร็ว ไป เออ ไปก่อน ไป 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 อุ้ย ปลาพี่น้อง ป๊าดโธ่ ขึ้นตัวบักใหญ่ เอาครับ หมายที่ 3 เฮาบัดนี้ สุดท้ายท้ายสุด เอ้ย สิได้ไปก้อยกินเช้าแซ่บๆ ละพี่น้องผมเอ้ย อึ๊บ โอ้ ปลา ทางนี้ก็ปลาน้อย ครับผม สำหรับเช้านี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะครับ พอได้ก้อยกินง่ายพี่น้อง เอาผลงานมาโชว์ครับ เอาผลงานมาโชว์ ผลงานแรกของเฮาครับนี่ พอได้อยู่ครับ อันนี้ หลังนี้ช็อตเด็ดครับ หลังนี้ที่เด็ดเลยครับพี่ หลังนี้ที่เด็ด หลังสุดท้าย ที่เด็ดครับผม ก็พอได้กินเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้พอส่ำนี้แหละครับ ว่าคลิปหน้าว่าบ่าวเมืองเลยเขยอุดรสิพาไปเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกตื่มนั่น ติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ ใบบักกูดบักนาว ให้บ่าวเมืองเลยเขยอุดรนำแน่เด้อครับเด้อ ก็เป็นกำลังแรงใจ ได้เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเฮาชมกันต่อไปครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ